สวัสดีครับไปรุ่นอีสานบ้านน้อยครับแรกนี้มื้อนี้ก็ สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเมตู่กำลังใส่แงบอยู่พอดี ไปเบิ่งว่า วิธีเราใส่แงบใส่ไว้ไดคือคือหมานแถวว่าซั่น เดี๋ยวไปรุ่นสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งพุ่นเราใส่อยู่พุ่นไปรุ่นทำความสะอาดอยู่ครับ ช่วงวิทย์ฝนวิทย์หยังก็ทำความสะอาดกวดหันแน่นี่แน่เพราะมันดีดูดีขึ้นจักหน่อยพี่น้อง ไปไปเบิ่งเมตู่ ใส่แงบ สิหมานบ่หมานเนาะกาแฟกาแฟบ่ไปใส่แงบนะแม่บ่ เฮ้ยไปวะเฮ้ยอีหล่าไม่สูสมวนตู้อ้วนตุ้ยเทลูก หึ อ้วนตู้อ้วนตุ้ยเท หน้าไม่ก็สมาเมาเทเป็นแสเป็นสาวไหม พุ่น สองไอ้เบ้านั่น เดี๋ยวไปเบิ่งไอ้เบ้ากัน เอ๊ะมันยัง หึหึ พุ่น พี่กับน้องหยอกกันอยู่พุ่น หามันให้กันอยู่พี่ โอ้ยงานหนัก งานหนักระบบคนกับน้ำเย็นหามันให้กัน เอาหาไปละ เดี๋ยวเบิ่งแม่ใส่แงบก่อน ไปเรื่อยเถอะ กิ๊กกุกกิ๊กกัวอยู่แท้
เหลืออยู่อัน
สี่อัน
สี่อัน
โอ้
ใส่มาแตะปูนทางอันเขาบ่ทันได้เกี่ยวพุ่น
โอ้ทางพุ่นอ่ะ
แม่นอัน ตะกี้แม่นพญรุ่นลงมือบัดนี้พอดีพญรุ่นอย่างนั้นอย่างนี้แม่ตู้ก็เลยลงมือเองซุมื้อล่ะจ้ะ
อืม อัน ซ้ำใส่แงบนี่ บ่ภาษาเลยเห็นบ่บัดนี้
แม่นอันนี้
แต่ว่าคันใส่เบ็ดนี่บ่สู้
แม่นอันนี้เอาปลาตายใส่แล้วสามตัว บัดนี้ปลาเข็งเป็นใส่ตัวเดียวประหยัด
โอ้เถียม
เพราะว่ามันบ่มี
โอ้มันอึด
บ่แม่นแถมมันประหยัดแม่น
เตี้ย เอา
มันบ่มีอันปลาเข็ง ใส่ตัวเดียวพอมันดิ้นนี่แม่ตู้ขวดทาออกเดียว
กูดอกทามัน
แม่นอันหมู่หมู่เพิ่นนั่น
ใส่ขวดมันเป็นแปลนจังหน่อยว่าติ
หมู่เพิ่นลางคนเพิ่นว่า ไปกวดเฮ็ดหยัง
อืม
แต่ว่าแม่ตู้อั่น เป็นเป็นแบบว่าบ่คักใจแหมพี่น้อง
ย่านมัน อืมบ่เข้าใจ
นี่นี่ตัวปลาเข็งตัวมันเป็นน่ะ
เออเบิ่งสิเบิ่ง
อยู่กลางกลาง
นี่นี่นี่ตั้งงามอยู่ทรงนี่พี่น้องนี่เอาแดงๆขึ้นนี่มิตุ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี่สีแดงอืมแม่น
ตั้งงามอยู่ทรงนี่ครับนี่ นี่ก็จะลงสิล่ะ
ลงลง
เอาลงแบบตรงๆแบบนี้
บ่อัน
ก็จะเอาเฟี้ยงเอาหยังมาปกไว้เนาะ
สมพ่อบอก ผู้ผู้เพิ่นใส่เป็นแล้วก็
ก็หากว่าไข่ดอกเนาะผู้บ่เคยใส่
ก็แม่นผู้เพิ่นบ่ทันเพิ่นอยากหัดแหมเอาแต่
อืมให้เดี๋ยวคนรุ่นใหม่อยากใส่จังซี่นะเมตุ
แม่นแต่แม่ตู้ยังอันเป็นผู้เฒ่าก็ยังใส่ได้กิน
อืม
หาแต่เพิ่นอยากเฮ็ดเนี่ยก็เอาง่ามาลงทางขี้ดิน
อืม อืม
เอาเป็นปลาเข็งน้อยใส่หมูมัน
ไปเข่งหน่อยไปเข่งเนา
แม่นหมูมันตายก็ใส่อัน
อืม
แล้วล่ะ สามตัวแล้วตัวเป็นใส่ตัวเดียวพ่อมันดิ้นก็ได้
อ๋อ
นี่เดี๋ยวอีกสามแง่พี่รุ่น
อืมไป
อุ้นใส่ไปทางส่วนใส่ล้อนี่ห้องนี่พี่น้องบ่ต้องสงสัย
เจ้ ไปยัง
นี่คือคันค่ายรีสอร์ทหลังใหญ่
ปีนี้อาจสิบ่ได้เกิดด้วย
<laughs> บ่เอ่อจึงหาแม่นหาห้องไม่เฮ็ดอยู่พี่น้องห้องห้องนี่มันบ่ทันแห้ง
น้ำไหลปานนี้ อืม บ่มีก็สิกางเต็นท์น้ำผู้แท้สงรองแทงแรงให้ไปถ่ายพี่ให้น้องเลยว่าเตี้ย
จังติดตามเบิ่งว่าอั่นพอรุ่นสิได้เฮ็ดอันคันค่ายรีสอร์ทหม่องใดเด้อจ้ะ
อืม ปีนี้เนาะ
แม่น
เอาให้มีตู้ไปใส่แงบก่อน เอา
นี่ปลาตายคันเสียวมือบายเลยเหม็นสองมือก็บ่ออกจากมือพี่น้อง
<laughs>
<laughs> แล้วเอาถ้วยน้อยตัก
ติงนิ่งติงนิ่งอยู่หั่นเหรอเตี้ย
แม่นล้างสบู่หมดเป็นก้อนก็ยังเหม็นอยู่
โอ้ อืม
มันปลาตายเนาะ
แต่กบมันบ่เหม็นบ่วะเตี้ย
แม่นกบมันก็อันมักแหมพี่น้อง
อืมมันถือกินอะไรกินมันเนาะ
นี่ล่ะคันบ่เอามือ อัน
บ่บาท่าเหยียบลงเลย
บ่อันห้องอันนี้มันอันนั่นแหมพี่รุ่น
เตี้ย หืม
มันเป็นหยังวะติมันอัน น้ำค่ำหลาย
โอ้
กลางรูปแน่ดอกว่ารูปแล้วก็สิเฝ้าไปล้างออกมันฝุ่นหลาย
อืม
นี่ล่ะ
บ่เป็นหยังดอกหญ้าเน่า
แม่นมันน่ะเนาะ
หญ้าเน่าเฟียงเน่ามันก็เป็นปุ๋ยเป็นนี่ใส่ให้ใส่หน้าเฮานี่แหละไม่ตัว
แม่น แต่ว่าผู้บางคนเพิ่นสิว่าน้ำดำๆมันอย่าไปเศร้าหลายก็
อืม เออหาว่าติ
แม่นเศร้าแล้วก็
บ่เป็นหยังดอกมีแต่น้ำปุ๋ยน้ำฝุ่นอันน้ำหญ้าเน่าเฟียงเน่าซื่อนี่ไม่ตัว
ธรรมชาติของเฮานี่ล่ะนี่ล่ะ จกออกพี่น้อง
อ๋อซำนี้ก็ปานใด แต่ว่ามื้ออื่นอย่าลืมมายามน้ำเมตู่เด้อ
เดี๋ยวอีกสองอันอยู่เด้อ
พี่น้องแฟนคลับสุมองสุบอนละ
อีกสองอันนี่
เนาะ เออ
ในตู้ก็สิไปใกล้ๆนี่ละ
เออเอามื้ออื่นยังได้มา
แถวนี้ละ ยังมายามน้ำกันเด้อพี่น้องว่าสิหมานบ่มื้อนี้
ยาม สิพอดี หมกดีอ้อมมื้อเนาะ
แม่นมื้อนี้เอาใส่ตะรุ่นนี้แต่ว่าไม้ไผ่นั่นบ่เอาใส่
โอ้ขั้นถอดออกถอดเขา
อันนั้นคัดมันเสียน้ำหาบ่เห็น
อ๋อ
ก็ได้เอารุ่นนี้ใส่ซะก่อนจังมื้อเช้าจังมาลุ้นน้ำกันเด้อว่าสิหมานบ่หมานพี่น้อง
ไป ไป
ใส่แล้วแล้ว อืมหัวหอมในปาก ไปทางนี้กันเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวหน่อยๆมาทาง ไกลๆ
ไปอ้วนไป อ้วนมาใส่อันหาใส่แงบน้ำแม่ติ ไป คำแล้วลูก ไม่ต้องไปดอกไปหาหนูน่ะไปกาแฟไป ไปพักก่อนนี่ละมันน้ำไหล ไปเร็วไปเร็วไปบ่มีดอกบ่มีบ่มีบ่เบะบ่เบะ ไปมาหาดอกมาหาดอกไป ย่ามหาจังหาย่ามหนีพระท่านหาดอกวิลาน้ำไหลอยู่ ไปลูกไปไป ไป อืมหยอกกันเหรอพี่กับน้องไป เอาหยอก หยอกกันอยู่หันละไป ไปลูกไปยังยัง บ่ไปบ่ไปบ่ไปไป น้ำเย็นที่หยอกน้องเด้จักหยอกน้องเด้นี่ เพิ่นบ่ทันรู้ว่าเขาสิหยอกเพิ่นเด้นี่ ไปไป ไปกาแฟไปมึงนุ่มหมูสิหยอก หมูสิหยอกไปยัง ไปเร็ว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  หมูอย่าหยอกน้องกับหมู ไป ไปลูกไปนั่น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 เขาไปหยอกน้ำเสร็จแล้วบอกหมูวัน ไปเร็ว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 จัดการเลยน้ำเย็น น้ำเย็นจัดการเลยน้ำเย็น น้ำเย็นจัดการกาแฟเลยไปไป จัดการเลยน้ำเย็น ไปกาแฟไปปุ่นปุ่นปุ่น นั่น หยอกกันแล้วเด้อบัดนี้ หยอกกาแฟน้ำเนี้ยสู หางถือกินหนูบ่ ถือกินหนูบ่ลูก มีหนูบ่เอาแล้วนี่ หื ไปไปไปลูกไปไป ไปเอาเอาหมูปูเปาเนี่ยหยอกกันเลยนี่ มามามา มากลับมาบ่ไปบ่ไป เร็วเร็วกลับมาเร็วเร็วเร็วกดเร็วเร็วกดเอาเอาเอา เอาเอา โอ้ยหมวนกุบเลยสัว คนรักแต่หยอกหมูบ่คน คนจัดการกาแฟในคน เห็นไหม มาแล้วบักหมูมาแล้วบักหมูมาแล้ว บักหมูจิเตรียมใส่หยอกหมูพูดบักหมูอยู่ไกลพุ่น แต่เร็วน้ำเย็นเร็ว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  โอ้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  โอ้ยคักน้ำสูนี่ เอาเลยน้ำเย็นสู่เลยน้ำเย็นสู่เลย น้ำเย็นสู่เลย น้ำเย็นสู่เลยน้ำเย็นสู่เลยเอาเลยน้ำเย็นเอาเลยเอาเอาค่อยๆเฮ็ดได้เฮ็ดได้นี่หลีเด้อ ค่อยๆเฮ็ดกาแฟซอยเขาเนี่ยกาแฟ เอาเอา เอา สู่เลยสู่เลยหาไม่ได้หลีหยอกกันเด้อ หยอกกันหยอกกันกาแฟมันหยอกน้ำเขานี่เร็ว เอาเอา เอา บุ้ยขาเหียนก็เรียนดีถึง บักงูเศร้าหีบหีบหีบเลยล่ะ หยอกเขาเขาหยอกเขาเดียวล่าอะไร ล่าเลยตีอ้วน อ้วน ล่าเลยตีเย้ยกาแฟมาจัดการไหมนี่กาแฟมาจัดการไหมนี่เร็ว เอาเลย หยอกมาเลยนั่น บักงูอ้วนมันก็ล่าเขาเดียวละ เอาไหมกาแฟจัดการหมูน้ำเย็นอีกไหม กาแฟ กาแฟ จัดการหมูน้ำเย็นอีกนี่เร็ว มาแล้วเอาเลยคนเอาเลยจัดการหมูน้ำเย็นเลยนั่นนั่นนั่นมันนอนอยู่นั่น นั่นหมูน้ำเย็นนั่นมันนอนอยู่ไหม เอาเลยไป จัดการเลยไปไปนั่นหมูอ้วนนั่นหมูอ้วนนั่นเอาเลยเอาเลย น้ำเย็นจัดการมาเลยน้ำเย็น เอาเอาเอาแม่กาแฟ สู้ก็หยอกอีหลานนี่เปียงหยอกน้องนี่เปียง บุ้ยหามันนี่น้องเสือน้องบ่หามันนี่ไอ้เสีย บักหมูบ่สู้เลยบักหมูหันหลังให้เลยเอาพุ่น อืม เอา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  เอาเป็นคนจัดการแม่ คนจัดการแม่เป็นคน บักหมูมันล่าตัวนั้น เอาเลย โอ้เศร้าหยอกกันแล้วหามัดบัดนี้ งานหนัก เปลี่ยนกันหา โอ้ความสูงของเขาเนาะ ยุ่งกันไม่เคยกัดกันดอก แต่เลี้ยงมานี่มีทีเดียวเท่านั้นละแม่นบ่คน คนกับน้องสู้กัน